เริ่มฮะเริ่ม
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บสวัสดี
อ่ะส
ับ
ครับ
กายนานี้ Friend of Garnier เป็นไงฮะกับการทำหน้าที่นี้
วันนี้ Friend of Garnier
ครับก็วันนี้มา เดบิวต์นะครับเป็นครั้งแรกครับผม
อืม
ครับ
กับ Friend of Garnier ครับผมก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆครับ
กับ นี่เย่ฮะ
ที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว Garnier ครับ
เย่
ใช่
ส่วนตัวรู้จัก Garnier มานาน
นานี้เป็นไงบ้างดีเออ
รู้สึกดีใจครับรู้สึกดีใจที่ได้ร่วมงานกับ Garnier ใช่เหมือนเราก็ได้ส่งต่อสิ่งดีๆให้ทุกคนนะเราแบบแนะนำแบบในการแบบให้ทุกคนมีเผยผิวที่ดี
อ่า อ่าฮะ
ใช่ครับ
รู้จัก Garnier มานานยังเราสองคนสำหรับแบรนด์นี้
รู้จักนานมากอะเป็นแบรนด์ที่ขึ้นหิ้งอะเนาะ
โอ้ ตั้งแต่เด็ก ใช่ใช่
คือพูดไปผมว่าไม่ว่าใครอยู่ที่ไหนก็รู้จัก
ตั้งแต่เด็กแล้ว ก็รู้จัก
อืม
อ่า
ครับ
วันนี้มีผลิตภัณฑ์ตัวใหม่เซรั่มไตรเอซิก
ใช่ครับ
เออตัวนี้มีความพิเศษยังไงสกาย
ก็ Tri Acid Renew นะครับ ก็เป็นที่ตัวที่พวกเรา
อ่า
present นะครับ ก็จะเป็นตัวที่ ช่วยผลัดผิวครับ
อืม
ก็จะช่วยแบบว่าเรื่องรูขุมขนนะครับ ให้แบบดูแบบว่าไม่ใหญ่ฮะดูเรียบ
กระชับ
กระชับขึ้นเล็กเล็กลง
เนียนใช่ครับ รอยเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะดูแบบว่า
อ่า
กระจ่างใสขึ้นครับผมเพราะว่ามีทั้ง
ใส่ขึ้น
กรด3อย่างนะครับ ก็คือ AHA BHA แล้วก็
อ่า
PHA
อ๋อเป็นที่ช่วยทำให้หน้าใสหมดเลย
ใช่ครับ
ใช่ ก็เหมือนเราได้จากผิวหมองๆไงครับเราก็ผลัดผิวให้ได้ผิวใหม่ขึ้นมา
อ่า อ่าฮะ
แล้วผิวใหม่ก็มันก็จะเป็นผิวที่ fresh ผิวที่สดใสแน่นอนครับ
อ่าฮะ
วิธีใช้เป็นพิเศษด้วยวิธี
นะ
อะไรนะครับ
ใช้
วิธีใช้ใช่ครับ ก็ตัว packaging นะครับ
อืม
ก็จะเป็นแบบตัว dropper แบบว่าแม่นยำมากครับเป็น
อ่าใช่ครับ
อ่า
packaging จาก Korean
อ่าฮะมันยังไงเคย
ครับผม
ดีไซน์มา
ทดลองใช้มาแล้วสิ
ใช่ครับ
ลองใช้แล้วครับ
เออเป็นไงวิธีใช้เออยังไงใช้เวลาใช้
ใช้มา เป็นเดือนแล้วครับ ครับ ก็ใช้ก็เปิดฝาปุ๊บ
อ่า
แล้วก็
แล้วก็กดที่ก้น
เล็งแล้วก็จุดจุ๊บปุ๊บได้เลย
อ่า ได้เลย
ใช่ครับ เล็งตรงไหนมันก็จะหยดตรงนั้นเลย
ใช่อยากหยดตรงหน้าผากหยดตรงแก้ม
อ่า
ครับ
จมูก
อ่า
คางเลยครับ
มันต้องใช้ปริมาณเยอะไหมอ่ะในการใช้ต่อหนึ่งครั้งอ่ะ
จริงๆแค่อย่างละหนึ่งหยดผมว่าก็
ครับ
เกลี่ยได้ทั่วหน้าแล้ว
ก็หน้าผากแก้มสองข้างจมูกแล้วก็คางแค่นี้พอแล้วครับ
แก้ม ข้าง อ่า
ใช้ของเขาแล้วเป็นยังไงบ้าง
ซ้ำ
อะไรนะครับ
ใช้ของเขาแล้วเป็นยังไงบ้างกับเรากับผิวหน้าเรา
โหก็ ครับผมก็ใช้แล้วก็ผมว่ามันดีขึ้นเลย
ครับจากผิว
เออ
จากผิวหมองๆก็
หมอง
อ่า
จะแบบรู้สึกว่า ผิวมันแบบมีความกระจก มีความแบบ glow
ไง โลใสขึ้น
แข็งแรงมากขึ้นแบบ
ผิวแข็งแรงครับ
ไปเจอแดดอะไรอย่างเงี้ยกลับมาก็รู้สึก อะไรผดอะไรต่างๆ ก็แบบว่าลดน้อยลงเยอะเลยครับ
ใช่มันช่วยทำให้ผิวเรียบเนียนขึ้นด้วย
ด้วย
ก็คือมีตัวนี้ไม่ต้องห่วงเลย ออกแดดได้เต็มที่
ใช่ครับ
แต่ต้องมีกันแดดของ Garnier ด้วย
อะไรนะครับ
ต้องมีกันแดดของ Garnier ด้วย คนละตัวเหรอเอา คนละตัวกัน อ่ะงั้นฝากเลย
แต่พอไป เจอแดดก็ใช้ตัวนี้รับรองเป๊ะ
ครับ
ใช่ครับ
เอาฝากเลยค่ะ
ครับ ก็พวกเรานะครับสกาย - นานินะครับ ในฐานะ Friends of Garnier คนใหม่นะครับ
เย่
ก็ขอฝากเซรั่มนะครับ Tri Acid Renew นะครับผมก็เป็นตัวที่ผมว่าครบจบในตัวเดียว
ครับผม
ทั้งแบบว่าทำให้ผิวแข็งแรงนะครับผมแล้วก็ช่วยฟื้นฟูผิวที่หมองคล้ำให้มันดูดีขึ้นใช่ครับ
ผิวใสใช่ ก็คือช่วยทำให้เราแบบมีผิวที่ดีขึ้นแน่นอนครับ
เพิ่งกลับจาก fan meet
ใช่ครับจากโอซาก้าครับ
ที่ญี่ปุ่นมาโอซาก้าเป็นไงบ้างกับการไป fan meet ครั้งนี้สกาย
ผมก็สนุกนะเป็นบรรยากาศ
ครับ
เป็นการไปญี่ปุ่นครั้งแรก
อบอุ่น
ฮะ
กับการไป fan meet
เอาไปแฟนงาน fan meet ครั้งแรกที่ญี่ปุ่น
fan meet ญี่ปุ่นครั้งแรกครับผมก็ดีใจมากๆนะเพราะว่าแฟนๆที่ญี่ปุ่นเขาแบบน่ารักมากแบบว่าเชียร์กันแบบว่า
อืม
very cute อะแบบว่าเป็น
เออ
สไตล์คนญี่ปุ่นนะจะแบบมินิมอล
สไตล์ญี่ปุ่นเออ มินิมอลหน่อย
น้อยๆแต่แบบเขาแบบว่า engage แบบว่าร่วมกับเราแบบดีนะ
เอเนจีเออเอเนจีเขาก็ร้อนอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ
ตอนนี้เป็นไงบ้างกับ เวลาได้สัมผัสแฟนคลับที่โน่นแล้วอ่ะ
จริงคล้ายๆสกายครับเขาน่ารักเขาน่ารักเขาก็ให้การต้อนรับเราที่อบอุ่นแบบคือเขาก็จะมีแบบ culture ในการแบบดูของเขาอะไรครับเขาจะแบบ
อ่า
น่ารักน่ารักอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าก็เป็นอีกที่แฟนคลับที่เราไปแล้วก็รู้สึก
อ่า
happy ครับผมใช่
ไปครั้งนี้เราอะไรไปโชว์เขาบ้าง
จริงๆเราก็พยายามทำโชว์แบบเอาเพลงใหม่ๆเรื่อยๆแล้วกันพยายามหาอะไรที่แบบถ้าเรามีเวลาว่างเราก็จะแบบพยายามมา
อืมครับ
mix ใหม่ๆเรื่อยๆเพื่อให้
อ่า
แต่ละที่ให้มันไม่ซ้ำกันอะไรอย่าง
ใช่
อ่า
เงี้ยอยากให้แฟนคลับได้แบบคอยตื่นเต้นว่าจะได้เห็นอะไรใหม่ๆจากพวกเราอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ คือเหมือนพวกเราก็กลัวแฟนคลับเบื่อแหละเพราะว่า
อ่า
ใช่
เอาเพลงพวกเราก็มีอยู่แค่สองเพลง <laughs> โอเคก็แบบอยากมีเพลงใหม่ๆมาให้แฟนคลับได้รับฟังบ้างครับ
อ่า
พอแบบไปอยู่บนเวทีแล้วเห็นเขาอยู่ข้างล่างแล้วแบบเขาเชียร์เต็มที่มัน feel
อืม
ครับ
อืม
จริงๆอยากเห็นนะอยากเห็นแบบว่าแฟนๆแบบชัดๆทุกครั้งแบบเวลา perform แต่ส่วนใหญ่แบบ
อ่า
stage มันจะแบบเหมือนสาดไฟมาแล้วเรามองไม่เห็นใคร
แสง
ไม่เห็นเออ
เลยอ่ะ
ใช่
แต่ energy เขาก็แบบว่า
อ่ะก็รับรู้ได้ถึง
ไปกับเรา
energy ที่เขาส่งมา
ใช่แล้วเขาเราจะแบบ หรือว่าส่งเสียงอะไรอย่างเงี้ยครับ
มี
อ่าฮะ
อ่าใช่ครับ
ใช่ เราก็รู้สึกว่าเราได้พลังตรงนั้นเราก็อยาก perform ให้เต็มที่ให้เขาแบบสนุก enjoy นะสิ่งที่เขาดูอยู่นะ
พอหลังจากจบการ fan meet ก็มีการไปเที่ยวกันด้วย เป็นยังไงบ้างคะสวนสนุกของคุณ
เป็นเรียกว่าเป็นช่วงพักผ่อนหย่อนใจแล้วกัน
เออ
ใช่ครับ
ช่วงแบบว่าเราทำงานมาแล้วก็ขอ ใช้ชีวิตบ้างนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับกับ
อ่า
ประเทศที่เราอยากไปอะไรอย่างเงี้ย
ไปให้ทีเอาให้คุ้ม
ทำไมเลือกสวน ทำไมเลือกสวนสนุกทั้งที่ที่นั่นมันมีจะมีเรื่องของธรรมชาตินั่นนู่นนี่อะไรเยอะแยะอะไรวัดเวิร์ดอะไรเยอะ
แล้วจริงๆก็ไปหลายที่ไม่ได้ไปแค่สวนสนุกครับก็แบบไปตะลุยกินด้วยแล้วก็ไปเที่ยวช้อปปิ้งต่างๆด้วย
อ่า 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 อ่าอ่าฮะ
ครับแต่ว่าสวนสนุกเป็นเหมือนแบบว่า destination ที่แบบว่าสกายกับนานีชอบแล้วก็อยากไปเก็บอ่ะ
อ่า
คือแบบไป fan meet ประเทศไหน
ประเทศไหนที่
อ่า
ที่
เขามีเราก็อยากไปเก็บไว้แบบหนึ่งครั้งหนึ่งในชีวิต
มีใช่
อ่า
อะไรเงี้ยครับ
ฮ่องกงเราก็ไปอย่างเงี้ยแล้วก็
เป็นหมุดหมายในฝันตั้งแต่สมัยเด็กๆเหรอ
เออ
เรียกว่าเป็นถ้าเป็นตัวการ์ตูนในแต่ละสถานที่เรียกว่าเราโตมาด้วยกันละกันเราก็อยากไปแบบไปเหมือนได้ไปเจอเขาได้ไปเล่นอะไรกับเขาอะไร
เออ อ่าฮะ เออ
ใช่ครับ
คุณไปเก็บเครื่องเล่นมากี่ตัวคุณสกายคุณนัน
โหคือ ต้องเก็บให้เยอะที่สุดอะเพราะว่า
เกือบครบ
เออ
จ่ายค่าบัตรไปแพงมากคือซื้อแบบว่าอันแพงสุดแล้วแบบโดนไปหมื่นประมาณ17,000
จริงเหรอ
18,000
โอ้โห
อย่า
ครับก็เลยรู้สึกแบบต้องเล่นให้คุ้มไปตั้งแต่เช้าอยู่จนแบบว่า
เออ
ใช่
สวนสนุกปิดอะ4 ทุ่ม
เออ
อะไรหวาดเสียว
สำหรับผมหรือสำหรับนานี้
ทั้งคู่เลยอาทีละคนก็ได้
ทั้งคู่
ผมน่าจะไม่เท่ากันนะ
อ่ะอันนี้เล่าของงานนี้ก่อนอะไรก่อนเสียสุด
สำหรับผม เกือบทุกเครื่อง
<laughs> ทำไมปกติเราเป็นคนไม่ค่อยอะไรแบบนี้เหรอ
ไม่ค่อยเล่นจนมันจะมีบางเครื่องที่แบบผมเล่นไม่ไหวจริงๆผมก็จะบอกสกายแต่ว่าก็จะมีเครื่องที่แบบไม่กล้าเล่นจริงๆแต่แบบ เห็นแล้วสงสารเพื่อนเพราะว่าเพื่อนก็แบบว่าลองหน่อยเถอะลองหน่อยแล้วเราก็รู้สึกแบบเราก็ไหนๆก็มาด้วยกันไม่อยากให้เพื่อนเล่นคนเดียวก็เลยลองเล่นกับเพื่อนดูอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ เออ
แบบลองเปิดใจเล่นดูอะไรอย่างเงี้ย โอ้โห คือแบบ คือจังหวะสกายเขาบอกผมว่าเห็นไหมวิวสวยมากผมบอก
เออ ไม่เห็นอะไรเลย
ไม่ได้โฟกัสอะไรเลยคือผมแบบเหมือนแบบผมโฟกัสข้างหน้าแบบมันจะไปยังไงต่อแล้วแบบชีวิตผมเหมือนแบบมันไปแล้วอ่ะคือณตอนนั้นคือตอนจำได้ว่าลงจากเครื่องเล่นมาคือขาผมชา
เออ
แล้วผมแบบไม่มีสติแล้วแบบขอยาดมสกายเลยแบบว่าไม่ไหวจริง
เออ จังหวะนั้นเพื่อนเป็น safe zone ให้เราได้ไหม
อันนั้นคือเครื่องสุดท้ายแล้ว
เออเครื่องสุดท้ายละ
ใช่ครับเครื่องสุดท้าย
จังหวะนั้นนะเพื่อนเป็น safe zone ให้เราได้ไหมตอนที่แบบเขาแบบว่าอยู่บนเครื่องอ่ะ
เพื่อนบอกว่าขอเล่นอีกเครื่องนึงผมก็บอกว่าเดี๋ยวนั่งรอข้างล่าง
เออ ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วจริงๆครับ
แต่เหมือนสกายเหมือนไม่กลัวอะไรเลยเหรอ
แต่ว่า
ก็มันก็สนุกดีอ่ะผมว่ามันแบบ
เออ
เหมือนได้เล่นสวนสนุกเล่นรถไฟเหาะอะไรเงี้ยแล้วแบบ
อืม
เหมือนมันได้ชมวิวเมืองโอซาก้าด้วยเพราะว่าเหมือน Universal ที่นู่นเขาจะแบบว่ามันอยู่ติดเมืองอ่ะ
เออ
มันอยู่ในเมืองมันก็จะแบบเห็นตึกเห็นเส้นขอบฟ้าเห็นทะเลอะไรเงี้ยมันก็แบบเหมือนได้ enjoy กับวิวไปด้วย
ครับ
แต่ตอน พานานิไปเล่นเครื่องที่นานิกลัวที่สุดเนี่ยแบบเหมือน ตอนแรกเล่นอ่ะนานิก็กรี๊ดนะกรี๊ดแบบว้าแต่ผ่านไปสักครึ่งทางเสียงกรี๊ดเริ่มเบาลงเบาลง
กลัวแล้ว เออ
จนหันไปดูก็หน้าอยู่อย่างเงี้ย
<laughs>
แล้วพอลงมาปุ๊บเขาก็แบบเหมือนเซนิดนึงแล้วบอก เพื่อน
เออ
อันนี้มันเป็นเครื่องเล่นที่น่ากลัวที่สุดในชีวิตกูเลย
เออ
ไม่ไหวจริงๆครับแบบว่า
เออ ก็คือหลังจากนี้ยังไม่เอาแล้วหรือ
ก็เป็นประสบการณ์แล้วกันก็แบบอย่างน้อยเราก็เล่นกับเพื่อนอะไรเงี้ยเพราะว่าเราแบบไหนๆก็มาเราคงปล่อยให้เพื่อนเล่นคนเดียวก็ดูใจร้ายเกิน
เออ เออ
เออ
อะไรครับเราก็เลยแบบเอาวะก้าวข้ามความกลัวไปเล่นกับเพื่อนดู
เออ ครับครับกลัวเออ เออ
ใช่
สุดท้ายพอเล่นได้คำตอบคือกลัวเหมือนเดิมแล้วก็แบบ
เออ
เอ้ย
เรียกว่าก้าวข้ามความกลัวได้แล้วต่อไปอะไรเครื่องไหนๆก็มาสำหรับนานี้ได้แล้ว
โอ้โหพี่มันแบบมันโหดมากผมยังงงสกายว่าเอาเวลาไหนไปดูวิวอ่ะ
เออ
เออ
แต่ถือว่าผมว่าเขาสปิริตนะคือตอนแรกเขาแบบว่าไม่เอาเลย
เออ อืม
ไม่เอาสักเครื่องเลยแต่ว่าก่อนกลับแล้วแบบเขาบอกว่าเฮ้ยไหนๆมาทั้งทีแล้วแบบไม่อยากให้เพื่อนเล่นคนเดียวแล้วก็อยากลองให้รู้ด้วย
เออ เออเออ
แล้วก็ลองให้รู้แล้วก็รู้จริงๆว่าไม่เอาอีกแล้ว
คืออันนั้นคือตัวที่โหดสุดใน SJ เลยปะ
ผมว่า
ลอง
ลองใช่ ไหม
top three อ่ะ
top three
ครับ
อยู่ใน
ใช่ครับ
เออ
อันดับสามผมว่า
สาม
อันดับสามแล้วกัน
โอ้
สองกับหนึ่งให้สกายเลยแบบผมไม่ไหวแล้ว
เออ แล้วคุณก็ถ่ายคลิปอยู่ข้างล่าง
และการไป เออ
ใช่นะครับ
คุณก็ถ่ายคลิปเขาอยู่ข้างล่างเออ
ใช่ใช่อันนั้นถ่ายกับเพื่อนแล้ว
อันนั้นคือเครื่องเล่นอะไร
อันนั้นคือ
สกายไปต่อเหรอหนึ่งกับสองอ่ะ
อะไรนะครับ
สกายไปเล่นต่อหนึ่งกับสอง
ใช่ครับ
เป็นไร
ก็มันจะเป็นอันดับหนึ่งมันจะเป็นเหมือนแบบว่า Jurassic
เหมือนเราเป็นนก
Park เราจะเป็นนกไอตัวเทอราโนซอร์
อ่า อ่า
ที่บินแล้วก็เราก็จะแบบกลับหัวอย่างเงี้ยแล้วเราก็ก้มอย่างเงี้ยแล้วพื้นเราก็จะอยู่ข้างล่างแล้วเราก็แบบเหมือนเป็น
โอ้ เออ
POV ของนกอ่ะเราก็จะเห็นวิวเห็นอะไรที่แบบ เหมือนนกมันมองอ่ะ
มันยังไงบ้างมันทั้งสูงดิ่งแล้วก็ชันเลยเหรอ
ก็ มันสูงมันเป็นเหมือนรถไฟเหาะ roller coaster ครับแล้วก็มันจะเหมือนพลิก
อ่า
360 องศาได้
กับหัวด้วย
ใช่ครับมันก็แบบเหมือนอย่างเงี้ยเหมือนเราเป็นนกอ่ะ
เออแล้วไม่มีเสียวๆเลยเหรอสกาย
ก็สนุกแล้วผมว่ามัน
เออ
สกายเขาลงมาเขาบอกว่าโอ้โหข้างบนวิวสวยมาก
ก็เสียวแหละ
เออ
แล้วสกายบอกลองดูดิเนี่ยเดี๋ยวรอข้างล่าง
เออ
แล้วผมก็ยืนดูไอ้ที่เขาเล่นกันนะผมแบบ
เออ
โอ้โห
แล้วผม
เล่นไปได้ไงแบบจิตใจทำด้วยอะไรมันไม่ไหวจริงๆครับพี่
ใช้คำว่าจิตใจเราด้วยอะไรไม่ได้
คือผมลงมาแล้วเขาก็ถามว่าเป็นไงบ้างผมก็บอกว่ามันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น
เออ อืม
อยากลองไหมแบบขึ้นไปอีกรอบก็ได้เดี๋ยวขึ้นไปเป็นเพื่อน
อ่าฮะ เอ
เขาก็ไม่เอา
อ เออ
ไม่ไหวจริงผมไปเล่นม้าหมุนต่อ
เออ อ๋อทั้งเหมาะสำหรับเราสุดเลยมาหมุน
ใช่ ผมเล่นม้าหมุนบอลลูนแค่นั้นนะครับ
เออ
เออ
มันจะไม่มีโอกาสเปิดใจเหรอทีนี้
ไอ้นะครับ
ไม่มีโอกาสเปิดใจเลยเหรอ
เออเปิด ใจว่าเออ
ขอทำใจก่อนแล้วกัน
เออ
คือเรายังจำความรู้สึกนั้นได้ไม่หายเลย
เออ
คือภาพที่สกายแบบมองวิวอะภาพที่ส
เออ ใช่ไหม
เออ
กายมองวิวคือผมมองแต่ทางรถไฟแบบข้างหน้ามันมาอีกแล้วอะไรแบบทำไงดีอะไรเงี้ย
เออ
ใช่แบบผมเมื่อไหร่จะจบสักทีอะไรเงี้ย
เออ
คือรถไฟเหาะจริงๆช่วงเวลามันสั้นมากนะแบบประมาณแค่หนึ่งนาที
1 นาทีกว่า
แต่สำหรับผมมันเหมือนแบบ
เออ ชั่วโมง
มันนานมากแบบ
เออ
ขอร้องเราช่วยโปรโมททีเถอะอะไรแบบ
เออ
หลุดแล้วพี่ตอนนั้นคือจากกรี๊ดจนไม่กรี๊ดเลยครับใช่
อืม อยากมีที่ไหนที่อยากจะไปเที่ยวอีกไหมสกายสำหรับเรื่องสวนสนุกเนี่ย
ๆโห ถ้าสวนสนุกจริงๆอยากไปทุกที่เลย
อืม
ครับ
แต่ว่าอะไรก็ได้แต่ไม่ไปหน้าร้อนอีกแล้ว
อ่า
อ่า
เป็นอันขาด
ใช่
การเออ
คือเป็นการไปญี่ปุ่นแบบ
ทรมานมาก
Universal ที่เดินสวนสนุกแบบว่าเยอะมากเดินไปแบบ18-19 โลมั้ง
โอ้โหวนสวนสนุกเป็นร้อยรอบ
ใช่35 องศา
แต่มันร้อนใช่ไหม
ใช่ครับแล้วเหงื่อแตกแบบโอ้โห
เออ
ขึ้นไปเล่นอะไรต่างๆนี่คือแบบตาจะบอดอะเจอพระอาทิตย์ที
ระหว่างทางเจอแฟนคลับเขาไม่ได้ที่สวนสนุก
อ๋อ
ไม่เจอเลย
ไม่เจอเลยไม่มีใครจำได้เลย
อ๋ออาจจะมีทักทายกันบ้าง
ก็อาจจะมีบ้างใช่ใช่ใช่ครับ
ทักทายกันบ้าง
กลับมาก็ต้องมาผัดผิวด้วยกันเย่
ใช่
ใช่
เป็น
ครับ
เดี๋ยวกลับบ้านไปปุ๊บรีบ
ยังไงคะสุดท้าย
กลับห้องไปอ่ะ
ดูแลใช่
ใช่
รีบดูแลเลย
ยังมีงานต่างประเทศที่ไหนอีกไหมเทียบสำหรับคิวของนั้นก็สกาย
ก็เดี๋ยวก็มี fan day fan meet
เดี๋ยวรอดูว่ามันจะ
อืม
เรื่อยๆ
มีที่ไหนบ้างแล้ว
แต่ว่าที่ announce มาแล้วก็มีสิงคโปร์แล้วก็ฟิลิปปินส์
อ่า อืม
ครับ
โอเคขอบคุณค่
โอเคขอบคุณนะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ะ
กายนานี้กล้องนี้หน่อยครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับอ๋อ
สกายนานี้กล้องนี้หน่อยครับ 1 2 3 1 2 3 3
ครับนี่ครับ ติดไมค์ยังไม่เอา
โอเค